ผัดข่าได้เลยนะครับกับน้ำมันนะครับเพื่อนใส่น้ำมันครับอย่างที่บอกนะครับน้ำมันนี่แล้วแต่ชอบนะครับเพื่อนใส่น้ำมันเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการจุดแก๊สนะฮะเพื่อน นะครับผมจุดแก๊สน้ำมันมีความร้อนนะครับโอ้นี่ครับผมนะฮะวันนี้นะฮะของกินเท่านี้เท่าที่ใช้น้ำมันหมูเนี่ยจะโอเคมากกลิ่นหอมอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะเพื่อนร้อนมาร้อนไปสักหน่อยครับว่าที่เราร้อนน้ำมันร้อนนะครับเราก็เตรียมช้อนนะครับในการตักพริกแกงนะครับนี่นะครับเราจะใช้พริกแกงประมาณสักช้อนโต๊ะครึ่งนะครับพริกแกงประมาณช้อนโต๊ะครึ่งครับโอ้โหมันร้อนนะฮะเคี่ยวพริกแกงเราลงไปนะเพื่อน แล้วผัดพริกแกงซึ่งมีความหอมหอมนะโอ้ยตอนนี้หอมเตือนนะ ผัดไปเลยนะครับ วิธีผัดนะครับผมใช้เตาอินฟราเรดนี่คือวิธีผัดคือพริกแกงนี่ผมจะกระจายทั่วพื้นที่ไม่มีใครเกินงานแบบนี้นะฮะจากนั้นนะฮะเราใส่ตัวของเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูครับเข้าไปนะครับโอ้โหนี่เนื้อหมูเยอะมากนะครับ ผัดที่เนื้อหมูกับพริกแกงเข้ากันนะครับแล้วก็มีความสุกอยู่ที่ 80-90% โอ้โหนี่นะผสมผสานความหอมและลอยมาแล้วนะฮะเหมือนกับปลาแสงครับนะ นี่ครับบอกแล้วนะครับเตาอินฟราเรดที่จะร้อนแบบสม่ำเสมอนะครับเนี่ยถ้าร้อนก็ร้อนเลยนะครับ นี่เป็นการบอกว่าเข้าเลยครับ เอฟเฟกต์ครับ นะครับนี่ครับตรงนี้นะฮะเราก็ใส่ถั่วแมงจีอุ๊บเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็ผัดนะครับให้เข้ากันนะครับ โอ้โหเนี่ย ระหว่างที่ผัดนะฮะอาจจะมีความแห้งๆนะเพื่อนเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าแบบนี้เราก็ใส่ตัวของน้ำสะอาดลงไปครับหรือว่าใส่น้ำซุปใส่น้ำซุปได้ครับ มีความสุขเพราะว่าเรากินกับข้าวนะฮะข้าวเจ้าหรือว่าข้าวหุงเนี่ยมีน้ำคลุกคลิกหน่อยมันจะอร่อยมาก ผัดเข้าไปนะครับนี่นะจะบอกก่อนครับว่าพริกแกงที่โจ๊กเลือกใช้เนี่ยมันจะมีเฉพาะรสเค็มกับเผ็ดเท่านั้นนะครับผมฉะนั้นแล้วมันจะกลมกล่อมมันจะเค็มก็คือเค็มแหลมๆเลยนะครับไอ้โจ๊กจะเพิ่มความกลมกล่อมด้วยการใส่ตัวของซอสหอยนางรมนะครับจะทำให้น้ำมันมีความข้นๆนะครับซอสหอยนางรมของเรานะครับแน่แล้วก็ปิดฝาไว้ให้เรียบร้อยครับแล้วก็ผัดนะเพื่อนโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะครับ รอสักเล็กสักน้อยก่อนนะครับสวัสดีทักทายข้างบนก่อนครับวันนี้เราอยู่กับเมนูที่ชื่อว่าถั่วแมงจีนี่นะครับถั่วแมงจีนะฮะนี่นะฮะลักษณะจะเหมือนกับฝักสตอนะฮะแล้วก็กลิ่นนี่คือตัวของถั่วฝักยาวเลยถั่วฝักยาวถั่วแขกนะครับจะมีความฉ่ำๆน้ำแล้วก็เม็ดข้างในเนี่ยนะเป็นแบบนี้นี่นะฮะรสชาตินี้ เหม็นเขียวถ้ามันดิบๆนี่จะเหม็นเขียวนะครับแล้วก็เปลือกตรงเนี่ยมันจะมีความเป็นวุ้นนะเพื่อน กินสดกินกับน้ำพริกได้นะอร่อยตอนนี้เราก็รอตัวของถั่วของเขานี่ใกล้สุกแล้วนะครับใกล้สุกแล้วแม่นี่ครับชิมก่อนนะครับเพื่อจะได้ปรุงรสเพิ่มนะครับ ค่อนข้างเก่งนะฮะเพื่อนที่บอกนะครับพริกแกงที่ซื้อมานี่นะครับมันจะมีความแตกต่างออกไปในแต่ละพื้นที่บางพื้นที่กลมกล่อมแล้วบางพื้นที่มีความเผ็ดบางพื้นที่มีความเค็มนะฮะอยากขอโจ๊กที่ปรุงรสไปด้วยการใส่ตัวของซอสหอยนางรมแล้วครับทำให้มีความเค็มและความนวลนะครับแต่ว่าเราจะใส่หัวน้ำตาลทรายไปเพิ่มนะครับเพื่อให้เกิดความหวานนะใส่ไปแล้วแต่เราชอบนะครับบางคนชอบแบบหวานใส่ไปเยอะๆนะครับบางคนชอบหนักในโจ๊กใส่น้อยเดียวนะครับเพื่อนแล้วก็ทำการคนนะครับ อีนะครับเพื่อนอันนี้คนที่น้ำตาลละลายครับดูนะครับนี่ข้นมากข้นมากแน่นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ทำการโรยด้วยตัวของใบมะกรูดนะครับเข้าไปนะครับมะกรูดซอยนะครับใครซอยงานตัวนี้ก็จัดไปนะครับอันนี้เราซอยไปแล้ว ชาผวยนะครับคนไป2 รอบ 3 รอบนะครับผมเมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนปิดแก๊สนะฮะแล้วก็ปิดวาล์วแก๊สด้วยนะครับต่อไปเราจะเสิร์ฟลงจานนะครับเพื่อนเอาจานเอาจานก่อนครับ ครับผมมาแล้วมาแล้วนะครับเสิร์ฟลงจานนะครับเพื่อนเอานะครับเดี๋ยวเพื่อนตรงไหนเนี่ยเพื่อนครับเสิร์ฟลงจานนะครับแบบนี้ ปึ๊บโอ้โหนะครับอันนี้สีสันพริกแกงของอำเภอสารภีนะครับอย่างนี้ แล้วเราก็โรยด้วยใบมะกรูดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูนะครับผมนี่นะครับถั่วแปะถั่วแมงจีอุ๊บนะครับผมผัดพริกแกงนะครับผมนี่เมนูนี้บอกได้เลยว่าอร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนลองทำไปดูนะครับถ้าใครมีตัวของถั่วแมงจีอุ๊บนะฮะก็เลือกใช้ถั่วฝักยาวได้นะครับหรือว่าใช้ถั่วนะฮะ เป็นไงแขกนะครับได้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งท่านจะใช้เป็นผักคะน้าก็ได้ครับ
ถั่วพูก็ได้
ถั่วพูก็ได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูนี้นะฮะหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าครับสำหรับรอบนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ